นางบีอะพอพอก่อนที่ พ่อแม่ของเด็กๆนะคะพ่อแม่ของเพื่อนๆเจสสิก้าเขามาส่งลูกเขาที่บ้านใช่ไหมคะนางบีก็ present ตัวเองก่อนเลยว่า คุณพ่อคุณแม่คะถ้าเกิดว่าน้องๆมานะคะ น้องๆเขาจะไม่เบื่อหรอคะเพราะว่าเจสสิก้าน่ะเขาจะต้องทำงาน อืมเจสสิก้าเขาจะต้องทำงานด้วยเขาจะต้องช่วยแม่ขายของเขาจะต้องทำวิดีโอถ่ายรูปอะไรเยอะแยะมากมาย อาทิตย์หนึ่งอ่ะ แม่ให้เขาทำงานอย่างน้อยอ่ะสามครั้งต่อสัปดาห์นางบีก็บอกกันจังซี่หนึ่งอาทิตย์น่ะนางเอ่อหนูให้ให้ลูกอ่ะทำงานสามครั้งต่อสัปดาห์แต่ให้เขาเลือกว่าเขาจะสะดวกวันไหนแม่ไม่ได้ว่านางบีก็เลยว่าจังซี่นะคะมือเจ้าขาน้องๆจะไม่เบื่อหรอคะแล้วบางทีเจสสิก้าอาจจะช่วยแม่ทำงานแล้วน้องๆอาจจะมานั่งรอหรือว่าอะไรรอจังซี่บัดนี้พ่อแม่เขาก็เลยบอกว่า ถ้างั้นน่ะ ให้นางบี ให้นางบีนะคะ เหมือนกับว่าถ้างั้นแม่บี ถ้างั้นแม่บีช่วย พาเขาทำงานด้วยได้ไหมภาษาทุกคนนะคะ เขาว่าจังซี่ให้พาลูกเขาเฮ็ดงานนำพอนางบีได้ยินแบบนั้นนางบีคือแบบว่าฮะหู หูฉันฝาดไปหรือเปล่า ฉัน ฉันฟังผิดไหมเนี่ย ฉันหูฝาดไปบ่ฉัน ฉันเป็นยังไงนี่หมูเจ้า เออนางบีกับเป็นสีงงๆเนาะว่า ฉันฟังผิดหรือฟังถูกจังซี่นะคะ เพิ่นก็เลยว่า เขาอยากให้ลูกเขาน่ะ หัดเฮ็ดงาน เพิ่นว่าจังซี่ อยากให้หัดทำงาน นางบีก็เลยว่า ถ้าเกิดว่าพ่อกับแม่ยินดี หรือว่าอนุญาตนางบีเองก็ยินดี ที่จะสอนให้ นั่นก็คือกลายเป็น กลายเป็นเอ่อที่มาที่ไปของเจสสิก้าไลฟ์กับเพื่อนนะคะ เจสสิก้าไลฟ์กับเพื่อนเวลาเขาไลฟ์เวลาเขาทำงาน นางบีตัดค่าคอมมิชชั่นออกไปให้เขา นางบีไม่ได้ให้เขามาทำฟรีๆนางบีไม่ได้ให้เขามาทำแบบทำแล้วเพื่อที่จะเธอมาบ้านฉันหรือว่าเจสสิก้าจะทำงานแล้วช่วยเพื่อนเขาอาจจะคิดแค่นั้น แต่นางบีคือเราอยากกระตุ้นให้เด็กเขาทำต่อ เราอยากกระตุ้นให้ให้เขามีกำลังใจในการทำงานหรือหารายได้ นางบีก็เลยตัดค่าคอมมิชชั่นส่วนหนึ่งนะคะ ออกไปให้เขาค่ะ นางบีก็ต้องคุยกับลูก คุยกับเจส เจส แม่จะต้องตัดค่าคอมตรงนี้ แบ่งให้เพื่อนด้วยนะคะลูก เขาบอกได้ค่ะ ไม่มีปัญหาค่ะมามีอืม เขาก็เลยพากันชอบทีเนี้ย เขาก็เลยชอบ ทางทางพ่อแม่ของเพื่อนหนูเจสนะคะมือเจ้าขาทางผู้ปกครองเขาก็บอกว่า เพื่อนก็ขอบคุณนางบีคือกันได้มือเจ้าขาแบบว่าลูกเพิ่นก็เปลี่ยนไปจังซี่ค่ะ เหมือนกับว่าเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมเนาะมือเจ้าเนาะกว่าเดิมจังซี่นะคะ จากที่เขาก็เป็นเด็กดีกันอยู่แล้วจังซี่นะคะ แต่คือแบบ แต่ว่าเขาดีขึ้นกว่าเก่าอีกจังซี่นะคะมือเจ้าขาเออ เจสสิก้าบางทีคือเหมือนกับว่า เพื่อนชวนไปนู่นไปนี่ แต่ถ้าแบบเขาจะต้องทำงาน เขาก็สิบอกเลยฉันไปไม่ได้วันนี้ฉันจะต้องทำงานจังซี่เพื่อนๆของหนูเจสก็น่ารักอีกค่ะทีนี้ เพื่อนๆของเจสสิก้ามาช่วยทำงานค่ะบาทนี้เออมาซอยเหตุงานอีกมาไล่นางบีก็เลยบอก ค่อยๆสอนไป เขายังใหม่กันอยู่ เออ ลูกเล่น อีหยังจังสี่ การหยอดมุก ตบมุกทำยังไงถึงจะเอาคนดู ให้เขามีความสุข entertain ยังไง คือนางบีไม่สามารถที่จะบอกเด็กๆครั้งเดียว ในครั้งแรกได้ หรือสองครั้งแรกได้ หรือสามครั้งแรกได้ กว่านางบีจะเก่งแบบนี้นะคะเจ้าค่ะนางบีไลฟ์มากี่ปีนางบีใช้เวลาเป็นปี ใช้เวลาเป็นหลาย ๆ เดือน กลัวสิกล้าออกกล้องอย่างแบบชัดเจนหรือว่ากล้าคุยเป็นซี่นะคะมือเจ้าขา มันก็ต้องใช้เวลาแมนบ่อืมนั่นแหละ พอทีนี้พอเขาแบบคลุกคลีกันบ่อยๆ กลับกลายเป็นว่า เราก็เลยรู้สึกว่า เขาโอเคกันมาก ๆ เขาเข้ากันได้ แล้วก็เขาเข้าใจกันนะคะมือเจ้าขาน้ำบีก็เลยมองว่า โอ๊ยทำไมเขาแบบเขาฟังแล้วเขาก็น่ารักกันทุกคนเลยนะมือเจ้าค่ะ จริงค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่และกดติดตามด้วย